สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอน โหลด GTA ครับออฟไลน์นะ แบบง่ายๆ ขั้นแรกเราก็เข้า Google นะ พิมพ์ว่า GTA Taro นะ แล้วก็อันนี้ครับ แล้วก็ดาวน์โหลดครับ แล้วก็ รอแล้วก็กด ตัวเกม GTA San Andreas นะ แล้วก็กดข้ามแล้วมันก็จะมีให้โหลดขึ้นมาเหมือนเกมอื่นๆนะ มันก็จะเป็นแบบนี้ไฟล์โหลดผมโหลดก็เสร็จแล้ว แล้วก็ เนี่ย โหลด พอเราจะทำไฟล์แล้วก็ มาใน คอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ได้ดีได้อะไรก็ได้ ก็ new folder แล้วก็ตั้งชื่อไป แล้วก็รอมันโหลดเสร็จ แล้วก็รอไป เอา9แล้ว โอเค ก็ รอไปครับ ผมจะไม่ ตัดต่อคลิปนะเพื่อคนดู โอเคนะครับ จะไม่มีการ ตัดต่อ คลิป วิดีโอ ต่างๆ นะครับ โอเค แล้วก็มาดูต่อ จะเสร็จละ ก็อย่าลืมกดไลค์เพจของผมกับเพื่อนผมนะครับคนนี้ ทำหมดแล้วก็มาแจกกันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ เพจไว้ใต้ล่างคลิปนะ กรอบ อีก2 นาทีครับรอกัน ช่วยถูกใจกันด้วยนะครับ ก็จะแจกโหมดเรื่อยๆนะครับ ก็รอไป รอไปครับ1 นาที เราก็รอไป มันดังเกิน ลดครับลดเสียงนิดนึง มันเอามันละ เอาดังๆเลยแบบนี้ดีละ รอ1 นาทีครับก็เสร็จละ อีกนิดเดียวนั้นนะครับ ก็อีกแล้วอีก1 นาทีครับรอสักครู่ครับ แป๊บเดียวก็มีคนมาถูกใจคลิปผมนะครับ ไม่ใช่คลิปดิ ที่โพสต์ตะเกีย ทำเราก็ได้ โอเคจะเสร็จแล้ว โอเคนะจะเสร็จแล้ว โอเคครับ ก็เสร็จแล้วก็กดเปิดโฟลเดอร์ แตกไฟล์ ก็รอมันแตกไปนะไม่นาน เนี่ย หรือบางคน จะ เข้าอย่างนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย เรา ไหนวะ เราสร้างโฟลเดอร์แล้วใช่ไหมแล้วก็ เนี่ยไฟล์ แล้วก็ id GTA San Andreas มันก็จะทำการแตกไฟล์ใส่ตรงนี้ ก็รอไปไม่นาน นี่นะ เฟซผม
น่ะคนเข้ามาแล้ว แอดเลยครับ
โอเคฮะมาต่อกัน โอเคฮะก็ แตกไฟล์เสร็จแล้วแล้วก็จะมาลองเข้ากันดีกว่า เนี่ยแบบนี้ ก๊อปชื่อตรงนี้นะ มาใส่เนี่ย แป๊บนึงฮะ
ไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะ
โอเคครับ
เอ้ยผม
แล้วก็มาต่อกันเลยฮะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อครับ
ตอนนี้เรามีทุกอย่างครบยกเว้น
มันก็จะอยู่ในนี้นะ
อ๋อ ทำเลยทำไปก่อน
นี่ฮะแล้วก็เอามาไว้หน้าเดสก์ท็อปแล้วก็ก๊อปชื่อมาใส่ครับแล้วก็ เราก็มาลองเข้าเกมกันดีกว่าครับท่านผู้ชม เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ โอเคฮะเข้าได้แล้วนะ ตอนนี้ คนที่อยู่ในสกายนี่ก็คือเพื่อนผมนะครับ
อ๋อต้อง ครับ
ขอเสียงนะครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่นะผมจะสาธิตด้วยนะ สำหรับคนที่คอม ผมขอว่านะคอมกาก ให้มาที่ Option แล้วก็ตรงเนี้ย
เวียโซตอนใหม่ออก
อันสุดท้ายแล้วก็ Advanced
เวียโซตอนใหม่ออกไวมาก
ให้ปรับจาก Visual FX ปรับเป็นลาวนะแล้วก็
แป๊บนึง
เนี่ยตรงเนี้ย ให้ปรับเป็นเยอะที่สุดอะแล้วกด Enter อะ มันจะไม่แหลกครับ โอเคอะก็สามารถเข้าเล่นได้นะ ก็อย่าลืมไลค์เพจนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ